สวัสดีครับวันนี้สหายเท่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีเราจะไปกางเต็นท์นอนกันที่ไร่รุ่งโรจน์ที่หมู่บ้านบางกะม่าครับไปครับไปลุยครับนี่ครับ เดี๋ยวแก๊งก็เกือบครบแล้วครับแล้วก็ตามไปสมทบที่นู่นอีกไปครับลุยนี่ครับแวะมาถึงทางขึ้นครับแวะซื้อเสบียงกันก่อนครับที่นี่แล้วก็จะลุยขึ้นไปแล้วครับเหลือ8 กิโลแล้วครับ ไปครับลุยกันต่อ อะไรครับ มีอะไรครับ นิวไม่มาช่วยพี่เขาเลยอะนิวโอ้โห <laughs> ล้ม4 รอบ
ติดงานพี่
เอ็มเอ็กก็มางวดเนี้ยครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
ไอ้เชือกคักในลังกาเลยแบบ
นี่ครับแค่เดี๋ยวไปพ่นเสีย
เฮ้ย นักรบมันต้องมีบาดแผลพี่ธรรมดา
โอ้ นี่ครับเพื่อนสมาชิกโอ้โห10 คนครับวันนี้ ไปครับลุยกางเต็นท์กันดีกว่า นี่ครับเดินมาถึงแล้วก็โอ้โห ยืนชมบรรยากาศสักพักครับก่อนที่สายเท่าจะไปกางเต็นท์ครับ โอ้โหวิวแบบนี้สายเท่าอย่างชอบครับ นี่ครับสูดอากาศให้เต็มปอด สดชื่นดีครับไปลุยกางเต็นท์กันครับ เรียบร้อยครับ ดูวิวด้านหน้า ร้อยครับโอ้โหบรรยากาศ สุดครับ บรรยากาศดีครับได้เวลาต้มมาม่านี่เอ้ยยำยำครับวันนี้ยำยำนี่ วิวครับ
บางก็มากว่า
ต้มน้ำเรียบร้อย ไม่ครับนี่ครับต้มมาม่าแล้ว ใส่ลูกชิ้นหน่อยครับ ว้าวแรมเลยครับใส่ลูกชิ้นหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มานั่งซอยกันดีกว่าครับ นี่ครับกินมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งชื่นชมบรรยากาศยามเย็นครับ โอ้โหวันนี้ท้องฟ้าสวยมากครับแล้วดูวิวหน้าเต็นท์นอนครับ สวยงามจริงๆครับ
อยากจะได้ใจเธอใช่ไหม สิ่งที่ฉันทุ่มเทให้ไป ไม่เคยจะรู้ว่าเธอจะไม่สนใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้
นี่แหละครับคือบรรยากาศยามค่ำคืนที่ไร่รุ่งโรจน์บางกะม่าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาจิบกาแฟยามเช้าครับ วันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับหลับฝันดีครับ เช้าแล้วครับ นี่แหละครับแสงแรกในยามเช้าสดชื่นดีจริงๆครับ สวยงามครับ บรรยากาศแบบนี้ก็ต้องกาแฟสิครับแล้วดูวิวครับโอ้โหงดงามจริงๆครับไปครับต้มกาแฟกันดีกว่าครับ
ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะไปกลัวทำไมความรักสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักเลยสักครั้ง หากเธอลองมองมาให้ดีฉันมีเธอในใจเท่านั้นแค่เพียงเธอเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชายอาจไม่คล้ายกับคนในฝันแต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จากกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธออยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลเธอได้รู้ รักแท้ยังมี อยู่จริง ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะไปกลัวทำไมความรักสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักเลยสักครั้ง หากเธอลองมองมาให้ดีฉันมีเธอในใจเท่านั้นแค่เพียงเธอเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชาย อาจไม่คล้ายกับคนในฝัน แต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จากกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธอ อยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลเธอได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง
นี่ครับวิวจิบกาแฟยามเช้าโอ้โหมุมนี้ สวยงามครับ นี่แหละครับ สายเท่าก็พามากางเต็นท์กันที่ไร่รุ่งโรจน์หมู่บ้านบางกะม่าอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ สวยงามครับ วิวดีมากครับนะครับ สายเท่าก็ขอฝากเพจสายเท่าไปด้วยครับ สายเท่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีครับ ก็พยายามจะถ่ายทอดเรื่องราวและมุมมองในการท่องเที่ยวของสายเท่าครับ ผ่านเพจสายเท่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีครับวันนี้ก็สวัสดีครับ